กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเควันนี้อยู่กับรายการ FortyThreeCastGaming กับผมนายตังกุ FortyThree นั่นเองนะฮะ โอเควันนี้เราก็อยู่กับเกมแมวเหี้ยๆมาริโอเนโกะกันอีกครั้งนะฮะโอเคไป ลุยกันต่อ อ้าว โอเคครับมาด่านสองครับ งอไงล่ะเมฆเหมือนเดิม โอ้ เช็ด โอเคนะคือ วิดีโอตอนนี้อาจจะกระตุกหน่อยนึงนะฮะเพราะว่า ผม render วิดีโออันอื่นอยู่นะครับ โอเคนะเดี๋ยวตัดคลิปสักครู่นะฮะโอเคนะครับมาต่อกันเลย ไม่รู้จะช่วยเปล่านะ โอเคตรงนี้ผมจำได้ครับตอนนั้นอ๋อ ตรงนี้จะมีโผล่มาตัว โอเคอ่ะอาจจะ อ้าวอีกแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดไอ้เหี้ยนี่ก่อนอะ ต้องเปิดไอ้เหี้ยร้องหนนี่ก่อน โอเค เราวางแผนกันละ เดี๋ยวตรงนี้มี ตรงนี้ อ้าว ต้องการอะไรวะ โอเค ไปกันเลย Lady อ้าว Lady go go เลย go ลงหลุมเลยลูก เฮ้ย อ้าว น่า อ้าว อ้าว ชิวเลยครับ อ้าว ไอ้เหี้ยไม่วินบอก เมฆออกวินวอล์กได้ กูลืมตรงนี้หลายทีนะ กี่ทีแล้วเนี่ย part 2นี้ แค่โอ้โห ยังไม่ถึง checkpoint เลย อ้าว อ๋อ ลืมอีกแล้ว อ๋อ ฝนตกอีก เจริญ อ้าว กูโดดลงหลุมเลย กัน กูตายกี่รอบแล้วเนี่ย อ้าว โดนน้ำอีก ใครดูคลิปนี้จบนี่ คุณเก่งเลยแหละ เรียบตรงนี้ นอน อ้าว อ้าว โห ไม่มีต่อเว้ย โอเคเอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวผมเอาจนกว่าผมจะผ่านด่านนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเอาละถึงด่าน3แล้วครับ ท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ มีดาวมาเป็นทับเลย เฮ้ยดอกไม้ อ้าว อ๋อผมจำได้แล้วว่าด่านนี้มันต้องทำยังไงอ้าวแต่ผมทำไม่ได้ครับเอื้อ คือเราห้ามอ๋อโอเค ตอนนี้นะการ render วิดีโอของผมเป็นอุปสรรคการ เล่นมากมันกระตุกเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับเราจะฟาร์มไป ไม่งั้นมันจะไม่มีบล็อกด้านหน้านะ ที่จริงก็มา survey รอบแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เฮ้ยสับปะรดมา โอ้ควายกากอ้าวลงได้ อ้าวโวย อุ้ยมีตุ๊กตาหิมะ อ้าวอีกแก ผมรู้แล้ว มันนี่ปรับสปีดนะ โอเค อ้าว กูว่างงโง่อีก ตัวเหี้ยเลยเนี่ย มันทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยนะ อย่าลืมนะ โอเคอย่าลืมนะว่ามันมีบล็อกตรงนี้ อ้าว โอ้ยกล่องนี่แม่งโคตรเกรียน อ้าว โอ้เลยไปนู่นเลย ผมเริ่มทนไม่ไหวกับไอ้เกมเฮี้ยนี่แล้วเนี่ย อ้าวลืมอีกแล้ว นะครับ โอเค นะผมว่า part 2นี่น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วมั้ง โอ้ อ่ะ โอเคนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเค นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกด Favorite นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมนายตะพงศ์วุฒินะฮะในรายการ FortyThreeCastGaming กับไอแมวเฮียนะฮะ โอเค ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับแมว โอเค เดี๋ยวผมให้ดูระบบกันนะฮะ คือตรงนี้มี Sticky Piston นะฮะ ระบบ Redstone ค่อนข้างง่าย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์นะฮะ สอนทำนะครับ โอเค ไปดูกันเลย